นะฮะใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็กำลังลำบากจากน้ำท่วมเอ้า ดันมาจะมาล้มรัฐธรรมนูญกันมีมติ โอ้ นะฮะแต่ดีแล้ว มีคนถามผมแล้วมันจะปล่อยมันทำแบบนี้ได้เหรอก็คอยดูกัน ผมเรียนย้ำนะเอาให้สุดแล้วหยุดที่เดิม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะ ที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของรัฐล้มเหลวนะครับประเทศไทยกำลังเข้าสู่สถานการณ์ที่เรียกว่ารัฐล้มเหลวชูวิทย์ก็ตั้งฉายาเป็นในลักษณะดังกล่าว
นี่คุณพูดอย่างนี้ได้ไงเขาลงไปคนแรกเลย ลงไปถึงก่อนผมอีก ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเลยนะครับ คุณธรรมนัสเนี่ยลงไปเนี่ย เขา ท่านไปพร้อมกับท่านอธิบดีกรมชลประทานและท่านก็ทิ้งอธิบดีกรมชลประทานให้บัญชาการเรื่องของการระบายน้ำอยู่ในพื้นที่ป่านี้ยังไม่ได้กลับมาเลยมั้ง นะครับผมก็ได้พบกับ ท่านอธิบดีกรมชลประทานก็นั่งหารือกันในค่ำวันเสาร์ตั้งนาน ที่ไหน ผมประชุมที่ไหน เมื่อวานท่านไปแล้วท่านโทรมารายงานบอกว่าเครื่องบินลงไม่ได้ไงครับ นะครับท่านไปอยู่เชียงใหม่หรืออยู่ที่ไหนผมไม่ทราบแต่ขณะที่ผม ได้คุยกับท่านเนี่ยท่านบอกว่าท่าน จะรีบลงไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับเพราะว่าเมื่อวานเหมือนกับฟ้าปิดแล้วก็มีสภาพอากาศ ตอนที่ผมอยู่เสาร์อาทิตย์นี่ก็หนักนะผมก็ยังนั่งคิดว่าเครื่องผมจะขึ้นได้หรือเปล่าก็ถามนักบิน กองทัพอากาศถามเขาบอกน้องไม่ต้องกังวลนะถ้าจะค้างถ้าพี่ค้างได้นะถ้าขึ้นไม่ได้ก็คือขึ้นไม่ได้เขาก็บอกได้คือ เราก็ต้องเชื่อนักบินเราจะไปสั่งเองไม่ได้นะครับ อำนาจของใครครับ อ๋อ ไม่ซ้ำซ้อนนะ ตัวท่านธรรมนัสหรือว่าผมหรือว่ารัฐมนตรีท่านอื่นๆเอายกตัวอย่างรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับ ที่เกี่ยวข้องอ่ะนะ ก็สามารถที่จะสั่งงานในกระทรวงของนั้นของท่านได้แล้วก็สั่งให้ข้าราชการทุกคนให้ความร่วมมือกับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ไม่ต้องไปกังวลหรอกครับทำงานด้วยกันเมื่อกี้ก็ประชุมด้วยกันนะครับท่านธรรมนัส ท่านพลเอกณัฐพลท่านผบ.สส ผบ.เหล่าทัพผมก็นั่งกันอยู่ในที่ประชุมทั้งหมด นะครับไม่มีใครมาแย่งอำนาจกัน ในการสั่งการ
กลิ่นหอมหวนของเสรีภาพเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอ ผมถูกพรรคภูมิใจไทย ฟ้องอยู่เกือบ10 คดี อันเรื่องมาเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีเรื่องกัญชา ผมในฐานะประชาชนอยากจะฝากถึงพรรคภูมิใจไทย ที่เป็นพรรคใหญ่ ที่มีเครื่องดูด เต็มพลังทั้งเต็มใจดูดทั้งยอมให้ดูด พรรคภูมิใจไทยนั้นต้องตระหนักดีว่า ตัวเองเป็นพรรค ผมเป็นประชาชน การวิพากษ์วิจารณ์เรื่องกัญชา ก็เป็นปกติวิสัย เพราะเป็นสิ่งที่เป็นยาเสพติด อันมีผลมาถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ดี คดีจบแล้ว เพื่อยืนยันให้เห็นว่าสิ่งที่ผมกระทำไปนั้นในอดีต เป็นสิ่งที่ มีการรับรองในรัฐธรรมนูญทั้งเรื่องการฟ้องหมิ่นประมาทพรบเลือกตั้ง เพราะการแจกของหรือการเอาของไปแจกหรือว่าการพูดจา ในเรื่องเกี่ยวกับกัญชาเป็นเรื่องของสิ่งที่ประชาชน อย่างผมวิพากษ์วิจารณ์ได้โดยบริสุทธิ์ อันนี้นี่แหละครับ เป็นสิ่งให้เห็นในอนาคตว่า ถ้าพรรคภูมิใจไทยยังกระทำการแบบนี้มีคนวิพากษ์วิจารณ์แล้วไปเที่ยวไล่ฟ้องปิดปากเขา มันไม่ถูกต้องเพราะตัวเองเป็นพรรคย่อมสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ ผมเคยอยู่กับพรรคชาติไทย ผมก็วิพากษ์วิจารณ์พรรคตัวเองได้ ผม พรรคภูมิใจไทยทุกวันนี้ DNA เดียวกันกับพรรคชาติไทยในอดีต ไม่ว่าใครที่มาอยู่พรรคภูมิใจไทย ก็เคยอยู่พรรคชาติไทย การฝันจะเป็นพรรครัฐบาล ในช่วง4 เดือนซึ่งมีระยะเวลาสั้นๆแต่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า รัฐ ที่เป็นรัฐที่ล้มเหลวไม่ว่าเรื่ององค์กรอิสระไม่ว่าเรื่องสวไม่ว่าเรื่องของตำรวจ ไม่ว่าเรื่องของน้ำท่วม จะเห็นได้ว่าน้ำท่วมเนี่ย เรามีเงิน30 กว่าปีเป็นงบที่เรียกว่าบูรณาการทางน้ำ ปีหนึ่ง50,000 ล้านแสนล้าน200,000 ล้าน รวมกัน30 ปีเนี่ยเป็นเงินล้านล้านนะ แน่นอนครับท้องถิ่นไม่สามารถทำได้แต่ถามว่า หาดใหญ่เนี่ย เป็นที่ใหม่หรือเปล่าเป็นที่ท่วมใหม่หรือเปล่าเปล่ามันท่วมมา30 ปีแล้วผมเป็น บ้านผมเคยอยู่หาดใหญ่ คลองแห คนหาดใหญ่ มันก็ท่วมแบบนี้แล้วทุกปีมันก็ท่วมปี บางปีมากบางปีน้อย แต่ถามว่า มีอะไรแก้ไขไหม มีอะไรปรับปรุงไหม มีงบประมาณเป็นแสนแสนล้านเป็นล้านล้าน20-30 ปีบูรณาการทางน้ำป้องกันน้ำ ท้ายสุดแล้ว แจกได้แค่ ถุงยังชีพ
นี่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลัก แล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนพวกเราสมัชชาคนจนด้วยนะครับ ที่มาร่วมกันเรียกร้อง เป้าหมายเรา ผมว่าไม่ต่างกันนะครับ คืออยากจะเห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เกิดขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับ เมื่อ2 วันที่แล้ว คุณสิริพงษ์โฆษกรัฐบาลนะครับ ไปขึ้นเวทีไทย PBS ที่รัฐสภา แต่ผมเชื่อว่าได้ประกาศเจตนารมณ์ที่ชัดเจนไปแล้ว2ข้อ คือข้อแรก รัฐบาลนี้จะเปิดวิสามัญ เปิดประชุมสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณา รัฐธรรมนูญในวาระ2
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ได้โพสต์ข้อความบน Facebook ว่าประเทศไทยกำลังเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่ารัฐล้มเหลว ปัญหาน้ำท่วมก็แก้ไม่ได้ปัญหาเศรษฐกิจก็แก้ไม่ได้ปัญหาการเมืองก็แก้ไม่ได้ปัญหาการต่างประเทศเรื่องของเขมรรัฐบาลก็แก้ไม่ได้ นะครับ นั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและ สิ่งที่ตามมาในช่วงเวลานี้ นะครับรัฐบาลโดยคณะรัฐมนตรีมีมติ นะฮะอย่างเป็นทางการในขณะที่เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้และในภาคกลางอย่างกรุงเทพมหานคร ว่าวันที่ 10 ถึง 11 ธันวาคมจะเปิดให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญดูมันแทนที่ว่าจะช่วยเหลือประชาชนดันจะมาแก้ไขรัฐธรรมนูญเปิดวิสามัญขึ้นมานะฮะซึ่งให้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดวิสามัญจะต้องล้มล้างรัฐธรรมนูญให้ได้ตั้งเป็นวิสามัญเข้าประชุมสู่วาระที่2เรื่องนี้ไม่ต้องบอกก็รู้นะ หุ้นส่วนคิดยังไงน้ำกำลังท่วมคนกำลังลำบากเศรษฐกิจกำลังตกต่ำ นักการเมืองทำไงฮะ ล้มรัฐธรรมนูญฮะ เท้งไปคุยกับ พรรคเพื่อไทยจุลพันธ์นะฮะบอกว่าให้ชะลอการอภิปรายหรือการซักฟอกไปก่อนมาร่วมกันล้มรัฐธรรมนูญก่อน ล้มรัฐธรรมนูญเป็นหัวใจสำคัญ เพราะเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงประชาชนได้รับความเดือดร้อนไว้ทีหลังนะฮะเอาเรื่องของนักการเมืองได้รับความเดือดร้อนก่อนเพราะมันปราบโกงมันปราบการทุจริต คอร์รัปชันของนักการเมืองและพรรคการเมือง นักการเมืองบางคนก็บอกว่าไง ต้องล้มรัฐธรรมนูญไม่ล้มไม่ได้ นะฮะเพราะมิฉะนั้นเนี่ย นักการเมืองจะเดือดร้อนนะประชาชนจะได้ประโยชน์มากไป นะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นบางคนก็บอกเอ้านี่ไง มีรัฐธรรมนูญปราบโกงมันก็ยังโกงกันอยู่ก็โกงก็โดนกันเป็นแถวนี่ไงถ้าไม่เห็นถ้าไม่โดนมันก็ไม่เดือดร้อนจนถึงปัจจุบันนี้ เพราะรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 เนี่ยหรือรัฐธรรมนูญปราบโกงเนี่ยเขียนไว้เพื่อปกป้องประชาชนเล่นงานนักโกงเมืองเป็นหลัก นะครับไอ้นักโกงเมืองไม่ว่าจะคนที่ไม่ซื่อสัตย์ทุจริตคอร์รัปชัน นะฮะโกงเนี่ยเอากี่ปีมาแล้วเนี่ยก่อนหน้ารัฐธรรมนูญ60เนี่ย เราเคยเห็นนายกรัฐมนตรีติดคุกไหม ทักษิณเป็นคนแรกใช่ไหมที่เป็นนายกรัฐมนตรีติดคุก เราเคยเห็นรัฐมนตรีติดคุกไหมน้อยมากแต่คราวนี้ในยุคนี้เราเห็นรัฐมนตรีติดคุก เราเห็นนักการเมืองติดคุกไหมที่ผ่านมาก็น้อยมากเหมือนกันพอรัฐธรรมนูญ60มาติดคุกกันเป็นแถว นั่นคงเป็นคำตอบนะรัฐธรรมนูญดีหรือไม่ดี นะครับแต่ที่น่าเจ็บใจพูดในฐานะประชาชนว่าน่าเจ็บใจคือน้ำกำลังท่วมประชาชนนับล้านคนกำลังลำบากอยุธยาสระบุรีอ่างทอง หาดใหญ่ นะสงขลา นะใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็กำลังลำบากจากน้ำท่วมเอ้า ดันมาจะมาล้มรัฐธรรมนูญกันมีมติ โอ้ นะแต่ดีละ มีคนถามผมแล้วมันจะปล่อยมันทำแบบนี้ได้เหรอก็คอยดูกัน ผมเรียนย้ำนะเอาให้สุด แล้วหยุดที่เดิม ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ